สวัสดีครับมาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาชำแหละไฟล์รีโวนะครับ ที่เขาขายกันในอินเทอร์เน็ต แต่ผมรุ่นแรกๆที่ผมโดนมา ฝากมาเตือนนะครับ ผมโดนมา1,500มี map pack มีวิดีโอ แต่พอมาทำแล้วไม่จบนะครับผม อย่าไปหลงเชื่อมัน อย่าไปซื้อมันอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ แต่ก่อนมันขาย1,500ให้ผมนะครับผม แต่ตอนนี้ลดเหลืออยู่ประมาณ900 1,100ผมเห็น600 900 1,100นี่แล้วผม อย่าไปหลงเชื่อมันนะครับ เดี๋ยวมันชำแหละให้ดู ผมก็ไม่แน่ใจว่าต้นฉบับเป็นของใครครับ หรือเขาเอาก๊อปกันมาขายอีกทีนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมันนะครับผม ปึ๊บ รีโวนี่ครับผม ผมซื้อมา เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ส่งงานไม่ได้ครับ ผมปิดโค้ดอะไรได้หมดแหละ แต่มัน ทำเหมือน ไฟกุญแจมันโชว์นะครับผม ก็โทรถามอาจารย์แล้วอาจารย์ว่าต้องมีเทคนิคอีกแบบนึง แต่ต้องกำตังไปประมาณ 3,500 อาจารย์บอก เดี๋ยวบอกเทคนิคให้หมดเลย ผมก็เลย ผมไปเสียไป1,500แล้ว ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ขับรีโวไงผม เนี่ยใครที่ซื้อของมันอยู่นะครับ มาดู หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ดูไว้ ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับ ผมอาจ ทิ้งงานด้วย ผมโทร เนี่ย หน้าตาไฟล์อย่างนี้เลยครับผม ผมไม่ทราบว่าประธานนะว่า เป็น ของเขาเองหรือเป็นของลูกขายที่เขาก๊อปมาขายอีกทีนะครับผมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ใครที่ซื้อของมันอยู่ก็คิดดีๆนะครับผม ผมโดนไป1,500ครับผม เนี่ยมีแค่2ตัวนี้มาครับผม ปิดโค้ดด้วย ทำตามทุกอย่างแล้วแม่งส่งงานไม่ได้ ไฟเด้ง จูนไปไฟเด้ง นี่แหละ ผมโดนไป1,500ผมก็เลยเข็ดเลยครับผม แรกๆเลยครับ สมัยแรกๆตั้งแต่เขาออกในอินเทอร์เน็ตในโน้ตบุ๊ก ใน TikTok ไม่มี แต่ตอนนี้ใน TikTok มีเต็มไปหมดแล้วครับผม น่าจะ ก็ฝากเตือนนะครับ อันนี้ของผม ผมก็เลยไม่ทำครับผม มันทำไม่จบผมก็เลยไม่ทำ เดี๋ยวหาไฟล์มันให้ดูแป๊บสักพักครับผม Revo ดูดิ มีไฟล์ไหมนี่มีไฟล์ครับผมเนี่ย มีหมดเลยครับผม โยนลงออริโยนลงมี map pack ไปแล้วครับผม map pack มันก็จะขึ้นอยู่แล้วครับกดต้องจูนได้เลยครับเนี่ย นี่แหละ 1,500ผม ได้แต่ไฟล์ครับผม เนี่ย นี่ก็ EGR ครับผมเนี่ยก็จูนตามมันที่มันบอกนะ เนี่ยแล้วก็ใส่ ค่าศูนย์ทั้งตารางเลยครับ เนี่ยมันจูนง่ายแต่ไม่เหมือน D-Max ครับจูนง่ายแม่งไม่จบ นี่แล้วก็มาติ๊กเหมือนเดิมเนี่ย Revo นี่โคตรง่ายเลยครับเนี่ย รู้หลักการมันจะมีบอกหมดเลยเนี่ยพวกธงอันนี้บอกคร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็น EGR ปิด EGR ครับผม อันนี้น่าจะเป็น boost Turbo จูนเทอร์โบจูน boost คอมผมค้างอีกแล้ว น่าเบื่อคอมเจ๊งแล้ว เนี่ย ก็จะบอกหมดเลยครับผมเนี่ย ถ้าใครดูวิดีโอก็จูนเป็นตามมันนะใครจูนไปแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นกราฟให้เราเราไม่ต้องมาขึ้นกราฟเองนี่มันขึ้นให้หมดแล้วเราคลิกจูนได้เลย แต่เสียอย่างเดียวครับผมจูนแล้วไฟมันเด้ง เราไม่รู้เชิงลึกมันครับผมเราต้องไปเรียนอีกที่ผมเรียนอีซูซุเงี้ยอีซูซุเนี่ยผมก็จะเรียนแบบเชิงลึกเลยครับเขาก็จะบอกเชิงลึก เบื้องต้นอย่างนี้1 2 3 4แต่ตัวเนี้ยเรามีประสบการณ์จูนอีซูซุมาแล้วพอเราก็เอามาปรับจูนกับ รีโวเงี้ยไม่ได้ครับผมคนละอย่างกันเลยครับคนละโลกกันเลย จูน คล้ายๆกันไม่ได้ครับผม พอเราจูนแม่งไฟเด้ง อัดลงแล้วก็ไฟอะไรก็ไม่รู้เด้งเต็มไปหมด เราต้องมาปิดโค้ดต้องปิดโค้ดเองให้เป็นอีกผมก็ปิดโค้ดเป็นอ่ะ ปิดจนไฟรูปเครื่องไม่โชว์ครับแต่เป็นไฟกุญแจโชว์เหมือนเราทำอะไรผิดพลาดสักอย่างแต่พอเราโทรไปถามให้คนที่ขายไฟให้เรา ติดต่อพูดนู่นพูดนี่แม่งโทรพูดไปเรื่อย เหมือนไม่ใช่ช่างนะผมดูแล้วก๊อปเข้ามาอีกที แต่ที่ผมจะทำอ่ะก็มีอาจารย์ผมสอนอยู่แต่เขาจะเอาผมประมาณ 3,000 หรือ 5,000 นี่แหละผมก็เลย เอะใจผมนึกว่า เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียน้อยผมก็เลยเฮ้ยลองเอาของถูกดีกว่า 1,500 ถูกกว่ากัน 1,500 เราคิดไง แม่งพอเอาไปอัดลงรถลูกค้าเสือกไม่จบครับผมออกมาชำแหละมันเลยคนที่ขายในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อมัน แต่ตอนนี้มันขาย 600-700 ผมอย่าไปเชื่อมันเป็นเด็ดขาด แต่ 600-700 เหมือน ขายไฟล์นะผมขายไฟล์แถมวิดีโอเงี้ย พอมาทำตามแล้ว ไม่จบผมก็เลย ปวดกระบาลเลยก็เลย เล่นกับของอาจารย์กูดีกว่า ก็เลยก็มาฝากมาเตือนนะครับผม ไฟล์รีโวที่ขายกันในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ว่ามันจูนง่ายไหมมันก็ จูน ง่ายแต่ มันจูนง่ายแต่มันต้องรู้เชิงลึกมันมี limit นี่นะเราปลด limit มันไม่ได้ไงไฟลูกกุญแจก็เลยเด้งขี่ไปไฟเด้งไฟโชว์ใครจะอยากจะจูนด้วย ผมมาพูดแค่นี้แหละ เท่าที่ผมรู้นะ ผมก็อยากมาเล่นรีโวนะพอจูนให้ไป2คันแล้ว3คันไฟเด้งผมก็เลยไม่เอาอีกเลย สงสารลูกค้าผมคืนเงินลูกค้าด้วยผมไม่เอาด้วยเนี่ย เยอะชิบหายอะไรก็ไม่รู้นักหนา แต่มันก็มีให้เราจูนแค่นี้แหละ แต่เราไม่รู้เชิงลึกเหมือนดีแม็กไง ชุดไฟก็เยอะผมก็ยอมรับผมจูนไม่เก่ง เนี่ย ใครที่ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตเตรียมตัวเลยครับ600-700ไม่จบ ส่งงานไม่ได้ครับผม อย่าหาทำ ก็จะประมาณนี้นะครับมาฝากเตือนไฟ ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมอย่าไปหลงเชื่อมันแต่มันก็ได้เนี่ย คุณได้ไฟล์มาก็จริงแต่คุณจูนไม่ได้อะ จูนแล้ว ลูกเครื่องมันโชว์อ่ะคุณจะส่งงานยังไงก็ประมาณนั้นนะครับผมแนะนำให้เป็นอาจารย์ที่เก่งๆที่ใครจะชอบ เจาะจงเลยครับถ้าจะเล่นรีโวตระกูลโตโยต้าเนี่ยก็มาหาอาจารย์เก่งๆมีหลักหมื่นนะผมถ้าจะจบจริงๆเรียนนะที่ผม เคยประสบการณ์มานะ เหมือนดีแม็กอ่ะดีแม็กผมหมดไป เกือบ20,000นะผม <laughs> กว่าจะเป็นนะครับกว่าจะไฟไม่เด้งกว่าจะจูนรู้หลักการจูนมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมรีโวใครก็จะไปเรียนก็ต้องมาหาอาจารย์ดีๆหน่อยนะครับในอินเทอร์เน็ตอย่าไปเชื่อมันครับ700-800คุณเอามาคุณก็ได้แต่ไฟล์มันวิดีโอคุณดูแล้วมันไม่จบหรอกติดต่อก็ไม่ได้ครับผมพอเราทำไม่จบแล้วพอเราติดต่อไปก็พูดนู่นพูดนี่อะไรของมันก็ไม่รู้ทิ้งงานพูดง่ายๆครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมฝาก กดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกช่างยุทธดีเซลด้วยนะครับที่จะมาบอก เตือนภัยที่ใครซื้อพวก map pack พวก วิดีโอในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ลาซาด้า Shopee อย่างเงี้ยผมเตรียมตัวเลยครับ ลงทะเลแน่นอนจูนไม่จบส่งงานไม่ได้แนะนำให้ไปอาจารย์ที่ดีๆก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ